เงิน4ี่หมเนี่ยมันเป็นรายได้ที่มันสามารถมาไม่ให้เราล้มถึงพื้นได้อะมันประคับประคองชีวิตเราขึ้นมาสามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วมาอยู่แบบเดิมได้ค่ะสวัสดีค่ะชื่อบีสาริสานาคลิตนะคะปัจจุบันนี้ก็เป็นสมาชิกของสีกรุงโบเกอร์นะคะระดับหนึ่งโดยส่วนตัวแล้วเป็นแม่บ้าน นะแม่บ้านในที่นี้หมายถึงว่าแม่บ้านจริงๆครอบครัวบ,บีเองสามีก็จะเป็นเจ้าของบริษัทเล็กๆนะคะโดยปกติแล้วงานงานแฟนเขาก็จะต้องมีลูกน้องที่ใช้งานอยู่แล้วเนี่ยวิ่งไปทํางานในที่ต่างๆทุ่งเทพเลยต่างจังหวัดก็มีแล้วเวลามีเหตุปุ๊บที่ผ่านๆมาเขาก็จะแบบว่าเจ๊พี่บีดูหน่อยคันนี้ใช้ประกันอะไรมีเหตุเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ที่ออฟฟิศก็ต้องมานั่งลือลือหรือหา,หา,หาว่าคันนี้มันใช้ของอะไรบ้างปีนี้ จบสุดท้ายด้วยคําตอบของสายที่เราโทรติดว่าใช่เมื่อปีที่แล้วเขาก็ตอบว่าทําไมลดคุณคุณไม่ดูเองว่ามันหมดเมื่อไหร่มันเหมือนคนแบบหน้าฉาโดนตบหน้าเออเนาะลถเราทําไมเราไม่ดูแลเองทําไมเราต้องรอให้เขามาคอยบอกเราว่าเราประกันหมดแล้วทําไมเราไม่ดูของเราเองโอ้จริงนะเราเนี่ยแหละผิดมันโทษเขาไม่ได้เราเอง งั้นโอเคไม่เป็นไรค่ะโทรกลับไปหาคนเจริญทันทีแล้วตอนนั้นอ่ะรู้ไหมฮะว่าตัวเองไม่รู้เลยว่านี่คืออาชีพไม่คือว่าคือไรายได้รู้แต่ว่าต้องการให้คนอื่นเขาได้ส่วนลดแบบที่เราได้พอมาถึงก็เริ่มว่าเริ่มแนะนําเพื่อนเพื่อนเพื่อน,เ,อนเริ่มบอกว่าดีดีเนาะดีเนาะดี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 แล้วเ,เริ่มยังไงคะดีใจไหมดีใจเป็นความรู้สึกดีใจมากเออวันนี้เราไปช่วยเขาอะเราไปช่วยเขาให้เขาลดค่าใช้จ่าย กับสิ่งที่มันเป็นสิ่งจะเป็นที่เขาต้องซือ้อรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากเจอมากลับไปถามคนเจริญพี่เนี่ยพี่แนะนําลูกค้าให้เธอ,ยอเยอะแยะเลยนะนี่มีอะไรบ้างเป้่าเนี่ยแบ่งเปอร์เซ็นต์พี่มั่งไหมพี่ก็ได้ไงพี่ได้ไงอะ่ะพี่ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เฮ้ยจริงดิได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยเหรอโหแค่ชวนเพื่อนซื้อของในราคาที่มีส่วนลดเนี่ยนะกับสิ่งที่เขาต้องซื้ออยู่แล้วเนี่ยนะพี่ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ โอ้ดีมากโอ้อยู่เฉยๆได้ตังอะชีวิตฉันมีค่ามากวันๆฉันไปชวนคนไปบอกคนให้เข้าได้ส่วนลดแล้วฉันก็ได้ตังกี่บาทคิดไหมคะตอนนั้นไม่มันเป็นความสุขมันเป็นความภูมิใจแบบวิให้เพื่อนได้ส่วนลดแล้วฉันได้ตังห้าบาทสิบบาทเฮ้แต่มันก็ได้นะเอ้เอาเอาชอบชอบชอบทำใหญ่เลยทีนี้มีเท่าไหร่ใส่หมดมันเป็นความสุขไงอย่างที่บอกอะบางครั้งทําไมบีไม่มองหาเงินล่ะ จะบอกอตรงๆมั้ยคะณนะตอนนั้นเนี่ยเรามีรายได้หลักขอสอมกอคืออะไรคะขอสามีกินขอทุกเดือนในเดือนนั้นรายได้เข้ามาของเสกงเนี่ยอยู่เกือบสี่หมื่นในเดือนที่เราหยุดทํางานเฝ้าแฟนอย่างเดียวเลยเอาเวลาทุกอย่างเนี่ยถามว่าทําไมไม่ทําล่ะถามสิคะคุณมีกระใจไหมวิกฤตขนาดนั้นอะเป็นตายเท่ากันอะเอาแค่เอาแรงตัวเองเดินไป ถึงโรงพยาบาลเนี่ยคุณก็จะแย่แล้วสติตอนนั้นมันไม่มีมันรู้แต่ว่าทําไงก็ได้ให้เขาหายให้หายป่วยให้กลับมาเป็นปกติมันสุดปะมี่บอกว่าเงินสี่หมื่นเนี่ยมันเป็นรายได้ที่มันสามารถมาไม่ให้เราล้มถึงพื้นได้อะมันประครับประคองชีวิตเราขึ้นมาสามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วมาอยู่แบบเดิมได้อะมันดีไหมอุ้ยช่วงนั้นแบบแย่มากแค่ความรู้สึกเราอะตอนที่ ที่ฟแฟนบวยเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมทุกอย่างได้ละแม้ก็เรื่องงานเรื่องทุกอย่างที่มันเข้ามามันคุมไม่ได้เอาแค่ตัวเองเนี่ยให้มีแรงแล้วก็เป็นหลักให้ลูกให้ได้พอขอบคุณเทวดาฟ้าดินตะั้งแต่วันแรกที่เริ่มรู้จักธุรกิจเลยนะบอกคุณจเจริญจะบอกว่าพี่ดีใจมากเพราะเพราะสิ่งที่พี่เจอเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนชีวิตพี่เลยนะคําว่ารายได้ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดาก,าก,าก,การจัดการที่เราไป ไปช่วยเหลือคนมันเหมือนแล้วเราทำบุญทุกวันรูบป่ะถ้าวันนี้เราจําเป็นจะต้องเราอยากทาบุญอ่ะแล้วเราจะต้องควักเงินตัวเองออกเราสามารถทําได้ทุกวันนะตัวเนี้ยมันเหมือนเราได้ช่วยเขามันเหมือนเราได้ทำเงินทําบุญทุกวันโดยที่เราเอาเงินเขานั่นแหละทําบุญกับเขาสุดยอดนะนั่นคือมันสุดยอดมันคือสุดยอดของความรู้สึกที่เราเป็นผู้ให้